คำเตือน การใช้สมุนไพรควรศึกษาให้เข้าใจก่อนใช้ ผู้ป่วยโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์ที่ใกล้ชิด สมุนไพรบางตัวอาจเกิดอาการแพ้ได้ สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอย สาระสมุนไพรนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ ในส่วนที่เราต้องสู้กับจีนนะครับ ในส่วนที่เราต้องสู้กับเกาหลีนะครับ ไม่ได้สู้รบนะครับผม ก็คือเราจะสู้ในส่วนของสมุนไพรนะครับ จีนก็มีโสมจีนนะครับ เกาหลีก็มีโสมเกาหลีนะครับ ไทยเราก็ไม่แพ้นะครับ ไทยเราก็มีโสมไทยเหมือนกันนะครับ สรรพคุณก็ไม่แพ้กันด้วยนะครับ สรรพคุณไม่แพ้กันเลยนะครับผม ซึ่งนะครับวันนี้ผมจะพานะครับเพื่อนๆมารู้จักกับโสมไทยนะครับ หรือว่าโสมคนนะครับ เพราะว่ารูปร่างเหมือนคนเขาจึงเรียกว่าโสมคนนะครับ แต่ถ้าทางบางถิ่นเขาก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างบ้านผมนะครับ ทางเหนือนะครับ ทางเหนือบ้านผมนะครับ เขาเรียกว่านะครับผม ว่านผักปั๋งนะครับ ถ้าคนทางเหนือเขาจะรู้ดีนะครับว่าผักปังผักปั๋งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คนทางเหนือจะรู้ดีว่าผักปั๋งเป็นยังไงนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เขาจึงเรียกว่าว่านผักปั๋งนะครับ วันนี้เราจะมาดูถึงรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับผมว่าโสมไทยลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูตั้งแต่เลยนะครับ ดอกนะครับผมเราจะสังเกตเลยนะครับ เห็นว่าดอกนะครับ ถ้ามีดอกนะครับจะเป็นสีม่วงนะครับ สวยมากเลยนะครับ สีม่วงนะครับ ถ้าแก่นะครับก็จะมีเมล็ดเหมือนกันนะครับผมใบเป็นสีเขียวนะครับต้นนะครับเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ถ้าเป็นต้นนะครับ ต้นจะออกเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ค่อนข้างเปราะนะครับ ใบก็ค่อนข้างเปราะนะครับ ใบจะมีรูปร่างนะครับ ผมโคนใบนะครับจะแคบนะครับ ส่วนปลายใบนะครับจะกว้างกว่านะครับ แต่มีลักษณะกลมตรงปลายใบนะครับ โค้งมนตรงปลายใบนะครับตัวแต่นะครับกว้างนะครับผมลำต้นนะครับ สีเขียวอ่อนๆนะครับผมแต่ค่อนข้างเปราะนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับผมถ้าแห้งนะครับ ถ้าแห้งก็ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ยุบไปนะครับผมเป็นพืชล้มลุกนะครับ หน้าฝนก็จะโผล่มานะครับ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับผมเมล็ดที่เขาแห้งนะครับเขา หล่นมานะครับ หล่น ตามฤดูกาลเขานะครับ พอฝนตกเขาก็ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผมส่วนรากนะครับ รากนะครับ เราขุดเข้าไปนะครับ รากนะครับก็คือ เราจะเจอเง่านะครับ หรือว่าเจอหัวนะครับ หัวผสมกับรากนั่นนะครับ ผมก็คือต้องมีลักษณะต้นต้องเป็นต้นที่แก่พอสมควรนะครับหนึ่งก็คือมีดอกแล้วนะครับผมสองนะครับ ดอกติดเมล็ดนะครับผมแต่ถ้าเป็นต้นอ่อนจะไม่มีรากจะไม่มีเง่านะครับ มีรากแต่ไม่มีเง่านะครับ ก็คือจะเป็นเง่าเล็กๆนะครับผมยังใช้สรรพคุณ ตัวยาของเง่าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องดูที่ต้นแก่ๆนะครับ สังเกตถ้ามีดอกนะโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับผมถ้ามีดอกนะครับผมขุดไปเลยนะครับ สีของรากนะครับผมก็จะออกสีขาวอมน้ำตาลนะครับไม่ถึงกับสีน้ำตาลนะครับไม่ถึงกับสีขาวนะครับเรือๆนะครับผมประมาณเนี้ยกึ่งๆกลางๆนะครับผม ขาวอมน้ำตาลละกันนะครับผมก็สรรพคุณนะครับส่วนมากเราก็ใช้ที่รากนะครับแล้วก็ต้นใบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าเราจะใช้นะครับเราจะใช้ส่วนไหนนะครับในการรักษานะครับในการดูแลร่างกายของเรานะครับผมมีหลายอย่างเลยนะครับสรรพคุณนะครับโดยเฉพาะตำรานะครับในการดองเหล้านะครับไปดูกันเลยนะครับโสมไทยนะครับก็สามารถขึ้นได้ ทั่วไปนะครับผมตามฤดูกาลนะครับแต่ช่วงหลังๆมานี่นะครับจะหายากนิดนึงนะครับเพราะว่าเจอพวกสารเคมีนะครับเจออะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เขานะครับ ไม่โตขึ้นมานะครับไม่ดำเนินชีวิตขึ้นมาให้เราเจอนะครับผมแต่ก็พอหาได้นะครับในฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมฤดูฝนนะครับเราเก็บไว้นะครับขุดไว้นะครับตากแห้งไว้นะครับเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าสรรพคุณนะครับหนึ่งนะครับรากนะครับ ตำรับตำราโบราณเลยนะครับคนเฒ่าคนแก่โบราณนะครับใช้สู้กับโสมเกาหลีโสมจีนเลยนะครับก็คือตำราในการดองเหล้านะครับผมใช้นะครับรากนะครับหรือว่าเง่าทั้งเง่าทั้งรากนี่แหละครับผมในส่วนของเอ่อเง่าราก ตากแห้งนะครับเขาจะใช้ในส่วนของตากแห้งนะครับผมเพราะว่าตัวยาจะออกได้ดีกว่านะครับถ้าใช้สดเนี่ยนะครับ ตัวยาไม่ออกแล้วนะครับอาจจะเจริญเติบโตขึ้นมาบนโถเหล้าก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นใช้แบบตัดแล้วตากแห้งนะครับผมสรรพคุณนะครับบำรุงกำลังนะครับบำรุงธาตุนะครับช่วยให้เราหายอ่อนเพลียนะครับช่วยให้หายอ่อนเพลียนะครับแก้กระษัยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อเสื่อมนะครับหรือว่าเซลล์ กระษัยเส้นเอ็นเสื่อมอะไรพวกนี้นะครับเราไม่รู้หรอกนะครับใช้ตัวยาตัวนี้นะครับสามารถฟื้นฟูได้นะครับผม แล้วก็นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือใช้รากเหมือนกันนะครับรากแห้งนี่แหละครับผมประมาณหกสิบกรัมนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง รากนะครับรากใหญ่ก็รากหนึ่งนะครับถ้าเป็นรากเล็กๆนะครับก็สักสองรากนะครับผมเหมือนกันนะครับดองเหล้าเหมือนกันนะครับรากใหญ่ๆนะครับเราก็ใช้หนึ่งรากนะครับต่อเหล้าหนึ่งลิตรนะครับหรือว่าหนึ่งขวดนะครับผมแต่ถ้ารากนะครับหรือว่าเง่าเล็กๆเราก็ใช้สักสองนะครับสองเง่าหรือว่าสองรากนะครับคิดว่าเป็นเง่าแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เง่านะครับหรือว่าหัวก็จะมีรากติดอยู่ด้วยนะครับนะครับเขาก็เรียกว่าเง่าพร้อมรากละกันนะครับผม ก็นะครับถ้าเป็นการต้มกินนะครับก็คือใช้ในหกสิบกรัมนะครับหรือว่า หนึ่งถึงสอง หัวนะครับของหัวที่แบบตากแห้งแล้วนะครับผม ต้มน้ำนะครับ รับประทานนะครับ สองถึงสาม ครั้งต่อวันนะครับผมเราก็เฉลี่ยรับประทานเอานะครับ ว่าเราจะกิน สองถึงสาม ครั้งต่อวันนะครับผมก็สามารถนะครับสรรพคุณนะครับผมก็แก้พวกการอักเสบนะครับผมแผลฝีหนองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบภายนอกภายในนะครับ รวมไปถึงนะครับการบำรุงปอดด้วยนะครับ ช่วยบำรุงปอดด้วยนะครับผมขับปัสสาวะนะครับผมถ้าเป็นส่วนของท่านสุภาพสตรีนะครับผมก็ ต้องเป็นสตรีนะครับหลังคลอดเลยนะครับผมสตรีหลังคลอดนะครับ ช่วยในการขับน้ำนมนะครับ ให้ลูกเรานะครับ ได้มีน้ำนมดื่มกินนะครับ ให้สุขภาพลูกเราแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นตำราโบราณอยู่แล้วนะครับผมที่ใช้ในการขับน้ำนมนะครับ ส่วนที่ใช้นะครับก็คือใบนะครับผมเอ่อหรือว่า ต้นอ่อนหรือว่าใบนะครับ มาทำใน ในการประกอบอาหารก็ได้นะครับ คนโบราณเขาเอามาแกงส้มนะครับ หรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกนะครับได้นะครับ หรือว่าจะต้มนะครับกินนะครับ ช่วยนะครับในการขับน้ำนมนะครับ ผมต้มกินน้ำนะครับ ช่วยในการขับน้ำนมได้นะครับ ในส่วนของใบหรือว่าต้นอ่อนนะครับผมหรือว่านะครับมีแผลอักเสบนะครับ เป็นหนองเป็นฝีนะครับ เราใช้แบบรักษาภายนอกก็ได้นะครับ ผมก็คือใช้ส่วนของใบนะครับ ผมหรือว่าต้นอ่อนนะครับ ทุบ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 นะครับ ผสมกับน้ำตาลทรายนะครับ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ที่ไม่ฟอกขาวนะครับ ผมก็ตำตำตำผสมกันนะครับ แล้วไปพอกนะครับ ในส่วนของแผลอักเสบที่เป็นหนองนะครับ หรือว่าเป็นถ้าเราเป็นฝีนะครับ ฝีหนองเนี่ยครับ พอกไปเลยครับผมสามารถดูดฝีหนองนะครับ สามารถรักษาอาการอักเสบภายนอกได้ดีนักแหล่นะครับ อันนี้ก็คือนะครับที่ผมบอกมานะครับ อันนี้เป็นการศึกษานะครับจากตำราโบราณเลยนะครับ ก็คือโสมไทยนะครับ รักษาได้ดีเลยนะครับ มีข้อเตือนนิดนึงนะครับสำหรับการใช้นะครับ สมุนไพรนะครับ โสมไทยนะครับ ก็คือใช้ในปริมาณนะครับ พอเหมาะนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนกินให้พอเหมาะนะครับ ห้ามมากเกินไปนะครับ เพราะอาจจะมีผลกับการแพ้ได้นะครับ โดยเฉพาะ ผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคไตนะครับ โรคหัวใจนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับกินให้อยู่ปริมาณนะครับ ก็คือจำนวนที่ตามตำราโบราณนี่แหละที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็นี่คือข้อมูลนะครับในการใช้รักษานะครับจากโสมไทยนะครับสรรพคุณของโสมไทยนะครับในการใช้บำบัดรักษาเรานะครับผมฝากนะครับกดติดตามนะครับด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับเราจะเจอกันในคลิปหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนะครับสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับรวยสุขภาพรวยเงินรวยทองนะครับสวัสดีครับผม